พี่กิ้นพี่กิ้นเดี๋ยวพูดดังนิดนึงนะ
ได้ครับ
โอเคค่ะเอาไปเลยนะเริ่มเลยนะโอเค
เพลงใหม่เพิ่งปล่อยมา
ครับผมก็เพิ่งปล่อยเพลงเพิ่งปล่อย MV ครับผมเพลงใครจะรู้ครับก็จริงๆเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้ม Grow with the Flow จริงๆปล่อยไปพร้อมกันทุกๆเพลงเนี่ยตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วแต่ว่า MV เพิ่งจะมาปล่อยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับก็ใครยังไม่ดูก็ฝากดูด้วยครับ
การเตรียมตัวของซิงเกิลนี้เป็นไงบ้างสำหรับ
ก็ผมว่ามันเป็นเพลงอีกเพลงหนึ่งที่ผมว่ามันจะพูดว่า ง่ายมันก็ไม่ง่ายจะพูดว่ายากมันก็ไม่ยากผมว่ามันคือการหาความพอดีของการเล่าเรื่องราวเนี่ยครับรวมถึงความรู้สึกอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเพลงเนี้ย พอไปทำกับพี่เติร์ดแล้วรู้สึกว่ามันเหมือนกับว่าความรู้สึกที่เราอยากจะเล่าอ่ะมันถูกขยายออกมา ซะจนพอ ผลลัพธ์เพลงมันออกมาเราชอบก็เลยรู้สึกว่าอยากทำ MV อะไรเงี้ยครับ
MV เป็นไงฮะเราลงลึกรายละเอียดยังไง
MV สวยมากเลยอ่ะโอ้โห สวยเก๋มากเลยฮะ
Feedback feedback feedback
ก็ดีครับดีครับก็ผมว่ามันเป็น เหมือนการ ไปลองทำอะไรใหม่ๆนะหมายถึงว่า พอคิดแล้วรู้สึกแล้วทำอะไรผมว่ามันก็เป็นรสชาติของการเป็นศิลปินนะรู้สึกว่าเราอยากจะเล่าอะไรในมุมไหนคิดอะไรออกก็ลงไปทำมันตามความรู้สึกตามสิ่งที่เราอยากจะเล่าอะไรเงี้ยครับ
การเป็นผู้กำกับเองเป็นยังไงบ้าง
คนฟัง
เออได้
พี่กิน
ตื่นเต้นนะผมว่ามันมีก่อนอันนี้เราพอเราเป็นนักแสดงอะไรเงี้ยเราจะมี area ใน part ที่เราต้องรับผิดชอบอยู่ชัดเจนอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเป็นผู้กำกับมันเหมือนกับว่ามันไม่มีกรอบแล้วมันก็เหมือนกับว่าตัวเราเองก็ต้องลงไปกำหนดควบคุมแล้วก็ตัดสินใจอะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยครับ
คิดภาพที่คิดไว้กับสิ่งที่เกิดขึ้นมันตรงกันไหมครับ
ติดใจไหม
โอ้เหมือนเป๊ะเลยครับเหมือนเป๊ะเลยฮะ
เฮ้ยทำได้งานได้ดีมาก
สุดๆ
สิ่งนี้ท้าทายสำหรับหน้าที่นี้
ร้อย หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเลย
อะไรนะฮะ
เราตั้งไว้ร้อยได้ร้อย
ก็ผมว่ามันมีการแบบ พอ MV แล้วไอเดียมันไม่ได้ยากมากครับหมายถึงว่ามันเป็นไอเดียที่มันเล่าความเรียบง่ายอะไรเงี้ยมันเลยเหมือนกับว่า มันควบคุมปัจจัยอะไรหลายอย่างได้เพราะว่าพอเราเล่นเองด้วยเราเข้าใจอารมณ์ที่จะเล่าเป็นอย่างดีพอเป็นพี่ตั้งเราคุยกันอย่างละเอียดด้วยแล้วก็หมายถึงว่าเป็นคนที่รู้มือกันด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็มันเลยเหมือนกับว่าค่อนข้างออกมาตรงกับที่คิดไว้ครับ
สนใจงานเบื้องหลังแบบนี้ใน part อื่นๆไหมครับภาพยนตร์เรื่องอื่น
ยังเลยครับผมว่ามันอยู่ที่ไอเดียหมายถึงว่าถ้าเรารู้สึกว่า เราไปเจอเรื่องอะไรหรือไปเจอความรู้สึกอะไรแล้วเราคิดออกแล้วเราอยากจะทำอะไรเงี้ยถ้ามันมี drive ผมว่ามันทำได้แต่หมายถึงว่าผมว่ามันขึ้นอยู่กับแต่ละเรื่องครับ
ยากกว่าที่คิดไหมคะ
ยากกว่าที่คิดครับยากกว่าที่คิดยากกว่าที่คิดผมว่ามันมีความกดดันอะไรหลายอย่างแล้วก็มีอย่างที่บอกว่า มันไม่มีถูกไม่มีผิดอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่ามันก็ต้องตัดขอบไปด้วยความรู้สึกแล้วก็เซนส์เยอะเหมือนกันครับ
แต่แฟนๆก็อยากเห็นเราแบบ skill แบบเบื้องหลังแบบให้มันมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าจะลงไปลุยเบื้องหลังแบบจริงๆจัง
เออแบบจะมีโอกาส
เอาเบื้องหน้าก่อนดีกว่า <laughs> เบื้องหน้าก่อนดีกว่า เบื้องหลังเดี๋ยวก็ถ้าคิดออกก็พยายามทำเพราะว่าผมว่ามันก็สนุกอีกแบบหนึ่งแต่หมายถึงว่าตอนนี้ก็ พยายามโผล่หน้ามาเยอะๆอยู่ครับช่วงนี้
การทำงานทั้งสอง part ไปด้วยกันมันยาก
ผมว่ามันสนุกนะผมว่ามันสนุกมันเหมือนกับว่าเราได้ ในฐานะคนทำอ่ะเราก็รู้สึกว่าเราได้ทำอะไรที่ เราเห็นภาพในฐานะคนคิดเราก็ได้คิดอะไรที่เรารู้ว่ามันจะไปถึงปลายทางอะไรเงี้ยผมว่ามันก็ไปด้วยกันแล้วก็สนุกสนุกครับ
balance ยังไง
แล้วงานเบื้องหน้าล่ะ
balance ยังไงเพราะว่าบางทีต้องเพื่อหน้าหลังอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ก็จริงๆแล้วทุกอันน่ะมันจะมีคนแบบคอยช่วยอยู่แล้วอะไรเงี้ยหมายถึงว่าพี่ๆที่บริษัทหรือว่าจริงๆแล้วอย่างผมรู้สึกว่าผมทำงานกับ ความกดดันที่ไม่ได้รู้สึกว่ามันมากเกินไปสำหรับตัวเองอะไรเงี้ยเพราะว่า อย่างเพลงถ้าเรามีเรื่องที่อยากจะเล่าเราก็ แต่เราคิดไม่ออกว่าเราจะเขียนยังไงเราก็อาจจะแต่งแต่ทำนอง หาคนมาเขียนเนื้อหรือเราอยากจะเขียนเนื้อเราก็อาจจะให้คนอื่นช่วยแต่งทำนองอันนี้เราไม่ได้แต่งเลยเราแบบอยากจะทำ MV อะไรเงี้ยผมว่ามันก็ subjective มากแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่มีถูกไม่มีผิดแล้วก็อะไรก็ตามที่สุดท้ายแล้วมันเล่าความรู้สึกของเราได้แล้วเรารู้สึกว่า เราดีใจแล้วหมายถึงว่าภูมิใจกับงานของเราอะผมว่าแค่นั้นนะ
อยากยกมวลนี้อยากยก passion นี้ไปสู่คอนเสิร์ตตัวเอง
ก็คอนเสิร์ตก็จะเต็มไปด้วย passion นี้เหมือนกันนะรู้สึกว่าเราก็พยายามจะทำอะไรที่มัน เป็นสิ่งที่เราอยากจะนำเสนออะไรเงี้ยแล้วก็พาตัวเอง ไปสู่พัฒนาการอีกขั้นหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็นำเสนอในความเป็นตัวเราในวันนี้อะไรเงี้ยครับ
คอนเสิร์ตเป็นยังไงฮะตอนนี้ไปถึงระดับไหนแล้ว
อัปเดตยังไงบ้าง
ก็ตอนนี้คอนเสิร์ตก็ วางโครงเพลงทั้งหมดเสร็จแล้วครับแล้วก็วางโชว์ทั้งหมดเสร็จแล้วตอนนี้ก็เป็นเรื่องของการฝึกซ้อมล้วนๆครับผมแล้วก็มีแบบสคริปต์transition นิดหน่อยนะครับ
แต่เหมือนพี่กิ้นชอบสีส้มนะ KV งานรู้สึกเป็นสีส้มคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็สีส้มครั้งที่แล้วก็สีส้มคอนเสิร์ต
ฮะเป็นแบบ สีที่ชอบสีที่ใช่ครับผมก็ชอบสีส้มรู้สึกว่ามัน represent ความแบบ retro ความรู้สึก ที่เป็นโทนสีประจำตัวแล้วกันนะ
ในงี้ธีมมันก็จะเป็นในแนวนี้เหมือนกัน
อะไรนะฮะ
ธีมของ
ผมว่าหลากหลายผมว่าหลากหลายคอนเสิร์ตก็น่าจะมีหลายธีมหลายสีหลายความรู้สึกหลายอารมณ์หลาย frequency ครับผม
แต่ทุกคนลุ้นที่สุดก็คือ guest รับเชิญนี่แหละ
อ่า
แขกรับเชิญนี่แหละว่าจะมีใครบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มีสีที่ชอบแล้
คัดคัดเออ
วางไว้ว่าวางไว้
วจะมี
คัดคัดไว้บ้างหรือยังคะ
บ้างยังฮะ
เออ
อะไรนะฮะ
คัดไว้บ้างแขกรับเชิญ
คัดคัดไว้ยังอะใครใครพอเข้ารอบบ้าง
จริงๆก็เลือกกันหมดแล้วครับเลือกหมดแล้วก็ final ไปหมดแล้วก็
มีสีที่ชอบแล้วจะมีคนที่
ฮะ
ค่ะ
ชอบมาด้วยไหมคะงานนี้
อะไรนะฮะอะไรนะ
มีสีที่ชอบแล้วจะมีคนที่ชอบมาด้วยไหมคะงานนี้
ผมชอบทุกคนครับผมชอบทุกคน
เออ
ทุกคนที่มาคือล้วนเป็นคนที่ผมชื่นชอบทั้งสิ้น
อืม
อ่ะ
แล้วก็ผม
อืม
รักทุกคนครับ
เลือกเพลงให้เขาด้วยไหมเลือกเพลงให้เขาด้วยไหม
อะไรนะฮะ เลือกให้ด้วยแล้วก
เออ็
บางคนเราก็ถามเขาว่าเขาอยาก เรามีฟังก์ชันโชว์แบบเนี้ยเขารู้สึกว่าเขาอยากจะร้องเพลงไหนอะไรเงี้ยก็มีปรึกษาครับปรึกษา
จะจัดขึ้นมาไหน
จัดขึ้นวันที่ 13 14 15 มีนาครับที่ Impact Arena เมืองทองธานีครับผม
บัตรจะมาแล้ว
บัตรจะขายวันที่
เอ๊ะ
อ่า
7
เอ๊ะ
7 กุมภา
7 กุมภานะ7 กุมภาให้ลุ้นให้ลุ้นนิดนึงนะครับผม
กี่โมงกี่โมงต้องเตรียมตัว
ทุกคนกลัวมากเลยอะ
10 โมงถึงเที่ยงก็จะที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสครับแล้วก็หลังเที่ยงเนี่ยก็ กดกันได้ทั้งเคาน์เตอร์เซอร์วิสแล้วก็ออนไลน์ทุกทั้งระบบนะครับผมของทาง All Ticket
เขากลัวว่าจะไปบัตรไม่ทันนะพี่กิน
เออเอากี่วิโซเอา
ไอ้นะ
โซเอากี่วิ
โอ้ยผมไม่รู้เลยพี่ที่ผมว่ามันก็ จะโซเอาหรือเปล่าก็ต้องไปลุ้นเอาอะไรเงี้ยผมว่าก็ มีคนที่อยากมาแล้วก็ได้มาผมก็รู้สึกว่ามันก็โอเคแล้วครับผม
มี plan ว่าจะเพิ่มรอบกันไว้บ้างไหมฮะ
ไม่มีเลยครับไม่มีเลยผมรู้สึกว่า สามรอบนี่คือ คิดมาอย่างดีแล้วครับแล้วก็กับพี่ๆทีมงานอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเป็น sweet spot ที่หมายถึงว่าเรายัง deliver quality ที่เราควบคุมได้ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเป็น ปริมาณที่คิดว่า อยากจะให้คนทุกคนที่อยากมาได้มาอะไรเงี้ยครับก็ หวังว่าจะ เป็นอย่างนั้นครับ ครับผม
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
insert ลูก insert
เอาได้ครับ
ขอ1 นาที insert ค่ะจบเลย
กินครับหนึ่งสองสามโอเค
สัมผัสอากาศมาแล้ว ข้างในเปียกแล้วนะ ได้มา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 ถ้าอ่ะถ้าไทยบอก
พี่กินถ่ายหลังตัวเอง